เนี่ยเดี๋ยวเสาร์เนี่ยวันเสาร์เนี่ยเสาร์เนี่ยขึ้น5 ค่ำเนี่ยพวกกระทิงวันเนี่ยมึงดูเลยเนี่ยปล่อยของกันชิบหายไว้ป่วงเลยเสาร์5 เนี่ย
เลือกปัจจุบันอ่าฮะ
เป็นเนี่ยเวลาออกอันนี้ให้ความรู้นะครับ สมัยนี้ยังมีทำกันอยู่ไหมคะ คนทำของได้ทำได้ยากมากๆครับ ของจริงอ่ะยากมากๆย้ำนะอันนี้คือนิทานนะไม่ใช่เรื่องจริงนะผมแต่งขึ้นมานะจะได้ไม่ต้องดราม่ากับกูนะไอ้สัตว์อย่างทำ หน้าทองเนี่ย ทำหน้าทองเนี่ยเราทำกันยังไง เอาอะไรนะอาจารย์อายทำหน้าทองเขาทำกันยังไงนะ
หน้าทองเหรอ ก็มือไหมบางทีก็ลงที่มือไหมคะที่หน้าที่อะไรปะที่เขาบอกว่าทำให้ค้าขายดีมีเสน่ห์
หน้าทองคือมีเสน่ห์ใช่ไหม
ใช่ไหม นะคะ
ก็คือเอาทองคำเปลวมาแปะแบบตามหน้าอย่างนี้ใช่ไหม จริงๆอ่ะไม่ได้ทำที่หน้าด้วย
อืม
ไม่ได้ทำที่มือด้วยนะ
แบบนั้นอีกแล้ว
จริง ฮะแต่เรื่องจริงอ่ะเรื่องจริงอ่ะน่าจะพูดดีไหมวะนิทานนะเราทำที่กระหม่อมตรงนี้ครับ
เออ ค่ะ
ตรงกระหม่อมตรงนี้ตรงขวัญเราอะตรงจับมันจะมีขวัญอยู่เห็นไหมไม่อันนี้คือขมับนะบางคนสลับนะกระหม่อมขมับไม่ใช่นะอันนี้เขาเรียกขมับอันนี้เรียกว่ากระหม่อม ตรงกระหม่อมตรงเนี้ยเวลาเราความเชื่อนะครับเวลาเราตายหาไปอ่ะวิญญาณเราอ่ะจะออกผ่านจากกระหม่อม อุ๊ยกดผิด วิญญาณจะออกจากคือนั้นรูวิญญาณเราจะอยู่หัวฉะนั้นคนไทยจึงมีความเชื่อว่าอย่าเล่นหัว ฝรั่งมาเอาตีนเหยียบหัวกันเลยเห็นไหมล่ะแต่ว่าคนไทยเราจะมีความเชื่อว่าหัวเป็นของสูงถูกไหมครับฉะนั้นอ่ะอย่าเล่นหัวคนเล่นของเขาถึงบอกว่าอย่าให้คนอื่นลอดข้ามหัวอย่าใต้ราวสะพานอย่าเดินข้ามของต่ำอย่างเงี้ยนั่นน่ะฉะนั้นเพราะว่ากระหม่อมเนี่ยอยู่บนหัวตายบนหัวฉะนั้นเวลาเราทำหน้าทองคุณเราองค์ลงอักขระเนี่ยเราลงตรงนี้ครับตรงกระบาลตรงนี้ฮะล้อมอ่ะล้อมกระหม่อมนั่นแหละนะอันเนี้ยแต่ว่าไม่ได้สักนะมันจะเป็นการลงยันผมไม่พูดมากไปกว่านี้แหละเดี๋ยวจะกลายเป็นไปกันใหญ่แต่ยุคนี้อาจจะทำให้มันอัปเกรดขึ้นโดยการที่ว่ามันเป็นแผ่นทองแปะไว้ที่หน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ต้องเป่าตัวนั้นอยู่ดีนั่นแหละก็สุดมันเรื่องของวิวัฒนาการเรื่องของการทำของผมก็ไม่ได้อยู่วงการนี้ขนาดนั้นนะครับอย่างเงี้ยผมเป็นหมอดูไม่ใช่คนทำของนะ ใครโดนของมาไม่ต้องให้กูแก้แล้วหาเป่าไว้ได้นะมึง <laughs> แค่นี้คือเล่าให้ฟังจากที่พอรู้มาพอได้ยินเขาพูดกันมากลับมาในเรื่องของการทำของที่ในเรื่องของตรงนี้นะฮะก็คืออันดับแรกดูเห็นหน้าตรงถูกไหมครับอย่างที่สองก็คือได้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดและต้องรู้ตกฟากคือต้องมีรูปหน้าตรงถ้าคนนั้นอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นหน้ากันหมอคนนั้นทำไม่ได้นะฮะคราวนี้พอครบ3อย่างแล้วปั๊บเนี่ยในหุ่นตัวนั้นเนี่ยที่เรามีสายสิญจน์พันแน่นๆขนาดนั้นน่ะไอ้ตัวนั้นน่ะมันต้องมีเศษตัวของคนนั้นน่ะเข้าไปด้วยก็มีเศษตัวที่เขาถึงใช้เส้นผมไงเพราะผมมันไม่ย่อยสลายน้ำลายอย่างเงี้ยขี้มูกอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ค่อยได้
ตัวเราแต่เกิดอะไรอย่างนี้ด้วยนะเส้นผมเล็บ
ส่วนใหญ่จะใช้ของธาตุดินเพราะว่าเราปั้นหุ่นอ่ะมันปั้นจากดินเนี่ยผมเนี่ยเกศาเนี่ยผมเนี่ยเล็บเนี่ยมันเป็นดินน้ำลายเนี่ยมันเป็นอาโปเนี่ยลมหายใจอย่างเงี้ยวาตะลมอย่างเงี้ยความอุณหภูมิในร่างกายเราน่ะคือธาตุไฟคือความร้อนดินน้ำลมไฟ รวมกันปั๊บเป็นหนึ่งวิญญาณฉะนั้นเวลาเราทำในส่วนของพวกลูกกรอกพวกนี้ลูกกรอกไม่ใช่นะกุมารทองอย่างเงี้ยเราคือจับสี่ธาตุมาดินน้ำลมไฟแล้วจึงใส่ธาตุวิญญาณไปเป็นเรื่องโอปาปติกะเกิดมาปั๊บเนี่ยเป็นวิญญาณที่ถูกสร้างขึ้นวิญญาณลักษณะนี้ปั๊บถ้ามันถูกทำลายย่อยยับไปปั๊บจะไม่ได้ไปเกิดคือมันแตกสลายไปมันเป็นโอปาปติกะเกิดมาขึ้นมาเลยมีนะไอ้พวกเนี้ยโอปาปติกะเนี่ยเท่าที่รู้มีจริง มีแน่มีอันเนี้ยมีอย่างแน่นอนทำไมดูผมมั่นใจมากผมไม่ได้อ้างอิงจากประสบการณ์ผมอ้างอิงจากพระไตรปิฎกเลย มีเขียนเอาไว้มีเขียนเอาไว้เลยครับมีจริงๆครับฉะนั้นเรื่องของการทำของมีไหมมีตอบคำถามที่คุณซินว่าถามว่าแล้วสมัยนี้ยังมีอยู่ไหมคะมีอยู่แต่ว่ามันทำยาก มากๆเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเรื่องของสาระของวันนี้ก่อนไอ้เหี้ยกูไปไกลเลยทีเดียว ไปไหนตอนไหนแล้วไอ้เหี้ยอันดับแรกเลยคือเรื่องของการทำของอย่างที่บอกไปนะครับว่ามีจริงไหมถ้าเราพูดในเรื่องของวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ถือว่ามีจริงนะครับอยู่คู่กันมาเลยโหราศาสตร์ กับไสยศาสตร์คนละเรื่องกันนะครับ บอกเลยนะคนละอย่างกันนะครับแต่ว่ามันห่างกันไม่ได้เลยครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกให้ฟังว่ามันไม่ได้โดนกันง่ายๆ
หนูมีความรู้สึกว่าคนที่โดนนะคะคนที่จะทำได้นะคนใกล้ตัว เหมือนแบบ หลงหลงเป็นเรื่องเสน่ห์หรือว่าแบบว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับใกล้ตัวคืออาจจะต้องมีการทำให้เขาเกลียด
แปลกเนาะ
โกงกันในเรื่องที่ดินเรื่องทรัพย์สินแบบอาจจะแบบเป็นครอบครัวหรือว่าแบบเป็นคนที่แบบขายของข้ามหน้าข้ามตาอะไรพวกเนี้ย
นะ
มันจะเป็นกรณีแบบที่แบบเหมือนเราไปใช้ชีวิตแบบล้ำเส้นใครทำให้คนอื่นเกลียดอะไรอย่างเงี้ยมากจนเกินไป
หมั่นไส้
แล้วก็ใช่หมั่นไส้แล้วก็มันจะต้องเป็นคนที่เหมือนแบบอยู่ใกล้ๆเราด้วยอ่ะอยู่ใกล้ๆที่เขาจะมาเอาผมจะมาเอาของจะมาเอาอะไรเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จิกได้อ่ะ
จิกเราได้อะไรอย่างงี้
จิกหยิบมาได้เนี่ยระมัดระวังแต่
ใช่พี่ผมเคยพี่ชายเขาเคยโดนเนี่ยเออมีคนเคยโดน
นี่ก็บอกแล้วมันมีแต่ว่ามันคืออันดับแรกนะกว่าจะหาอาจารย์จริงก็หายากแล้วเงื่อนไขในการทำมันก็ยากด้วยฉะนั้นคนที่จะทำใส่ใครสักคนน่ะมันต้องอาฆาตเบอร์ไหนแล้วครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราอ่ะมามั่นใจว่าเราไม่ได้ทำร้ายใครจริงๆทำตัวให้มันดีอ่ะ
ค่ะ เราไม่ได้ทำดีให้ใครเกลียด แต่มันก็มีอีกอย่างหนึ่งนะอาจารย์คนที่เขามีวิบากกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อ๋อ
มันแบบเหมือนแบบชาติที่แล้วเขาก็เล่นกันมาเขาก็ผูกกันมาชาตินี้เขาก็มาผูกกันอีกอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นเสน่ห์พวกเนี้ยเหมือนแบบรักอะรักรักใคร่ๆผูกผูกกันมา
อันนี้น่าสงสาร ไอ้เรื่องเสน่หาเนี่ยบางทีนะมันเป็นกิเลสรูปแบบหนึ่งและเป็นกิเลสที่แยกยากที่สุดเลยก็อยากจะบอกให้ฟังว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราคิดดีทำดีพูดดีนะครับแล้วก็พยายาม